สวัสดีครับ คลิปนี้จะ จะเอามา จะมาส่งแล้วแหละ จะเอาแมคโครยกขึ้นรถให้ลูกค้าครับ ลูกค้าก็กำลังเดินทางมา เดินทางมาจากเอ่อสระแก้ว เซตนี้ได้อะไรบ้าง มีสลิงยาวห้าสิบเมตร แล้วก็เนี่ยมีตัวนี้ที่แถมไป ตัวนี้ยาวสิบเมตร แล้วก็มีรอก รอกตาเดียวแถมให้ไป สำหรับไว้ทบสลิง ตะขอแดงเป็นตะขอเบอร์ใหญ่สุดสำหรับสลิงไซส์นี้ มีสลัก มีสลักบนล่าง มีชุดเพลายอย ครับ มีลูกรอกอย่างเงี้ย เซตนี้ ชุดเรียงสลิง ครับ ชุดนี้ก็เตรียมส่งไปสระแก้วครับ ดีไซน์และการออกแบบ ผมคิดว่าผมออกแบบได้ ได้ตอบโจทย์สุดแล้วแหละ ความสูง ความเฉียง การดันดินแรงต้าน การจัดวาง น้ำหนักเบา ยกง่าย ยกได้สูง ยกได้สูง จากพื้น เอ่อ ประมาณ จาก จากพื้น พื้น จากหางนะ เออ ยกสูง อ่ะ เดี๋ยวยกให้ดูเลยแล้วกัน เดี๋ยวตอบไม่ถูก มันยกสูงเท่าไหร่รอบเครื่องที่ใช้วินก็เนี่ยครับ ใช้รอบเครื่องแค่นี้ครับ ไม่ต้องเร่งเครื่องช่วยครับ ความสูงจากพื้นอยู่ประมาณเมตรห้าสิบถึงเมตรหกสิบครับ เวลาข้ามคันนาไม่ต้องกลัวว่าอุปกรณ์เราจะไปค้ำกับคันนานะ ไม่ต้องกลัวว่าจะจมจะอะไร บางคนที่จมก็คือแบบเราข้ามคันนาไปแล้วอุปกรณ์มันไปค้ำกับคันนาครับ อันนี้ยกได้สูงครับ ยกได้สูงกว่าผานไถอ่ะ อืม ยกได้สูงกว่าผานไถครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องแบบข้ามคันนาแล้วจะไปจม คือคลิปนี้ผมอยากมาพูดถึงเอ่อ คอมเมนต์ เหล่าเซียนๆทั้งหลายครับ ที่คอมเมนต์เข้ามาใน ในคลิปที่ผมลงไป ในคลิปนั้นยอดเข้าชมอยู่ที่ เก้าแสน กว่า กว่าครั้งครับ ยอดเข้าชม ผมลงไว้ในใน Facebook ครับ ที่มันคล้ายๆ story ที่มันอ่านว่า reel หรือสักอย่างนี่แหละครับ ผมลงลงไว้ ลงไว้ผมลากรถตัวเองครับ วันนั้นผมลากรถเกี่ยวผม รถเกี่ยวผมน้ำหนักสามเอ้ยสี่ตันสามร้อยกิโล ผมล็อกเบรกแล้วผมลากก็ลากมา ก็มาเรื่อยๆครับ รอบเครื่องคือไม่ได้เร่งช่วย แต่ก็มีเหล่าเซียนทั้งหลายมาคอมเมนต์ว่าหน้างานจริงมันไม่ใช่แบบนี้ อ๋อใช่ครับ หน้างานจริงมันไม่ใช่แบบที่ผมลากมาแบบนี้ เพราะหน้างานจริงรถเกี่ยวต้องเดินช่วยครับ คือถ้าจะให้พูดจริงๆนะ การลากรถในตมอ่ะ ที่มันยากที่มันหนักเพราะอะไรเพราะว่ารถที่ไปลากมันไม่มีที่ยืนครับ คือเราเดินไปเฉยๆเราเราขับไปได้นะแต่ว่าถ้าเราแบบ ไปลากแบบใช้สลิงมัดกับตัวรถแล้วก็ไปดึงเงี้ยรถที่ลากอ่ะจมเองครับเนี่ยคือปัญหา แต่อุปกรณ์ผมมันไม่ใช่อย่างนั้นครับอุปกรณ์ผมไปถึงว่าไปวางไปวางแล้วก็ ดึงเลยมันก็จะค้ำดินไว้ครับมันก็จะดันดินมันเองมันก็จะมีแรงต้านของมันเอง รถเกี่ยวก็เดินมาเรื่อยๆครับเดินเดินตามมาเรื่อยๆ ยังไงก็ขึ้นครับ มันเป็นมันเป็นอุปกรณ์ช่วยลากครับอธิบายอย่างนี้มันเป็นอุปกรณ์ช่วยลากมันไม่ใช่อัศวินถึงขั้นแบบ ลากอยู่บ้านรถอยู่ทุ่งนาแต่ลากอยู่บ้านเงี้ยมันไม่ใช่ครับ เออ มันเป็นอุปกรณ์ช่วยลากที่ ย่นระยะเวลา แล้วแรงบิดสูง ครับ ทำไมผมถึงพูดได้อ่ะก็ก็ผมเคยทำมาแล้วครับเออ ผมดูมาเยอะครับเออแล้วผมก็ ก็คิดคิดอยู่ตั้งนานแหละเออการจะทำอะไรเออก็เขียนแบบเขียนอะไรครับ แล้วก็ไปลองลองแล้วลองอีก ถามว่าหนักสุดผมลากไว้เท่าไหร่หนักสุดผมลากไว้ที่สิบสามตัน น้ำหนักรถนะน้ำหนักรถสิบสามตันคือรถ อ่ารถตักครับอ่ารถตักจม จมมิดเลยแต่จมข้างเดียวจมมิดเลยรถตักก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ไปลากไปทบสลิงครับผมไปทบสลิงสองสามรอบ ก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับผมไม่ต้องเหยียบคันเร่งช่วยเลย แต่ต้องมัดตัวเองไว้กับต้นไม้นะไปหาเสาหาอะไรมัดไว้ข้างหน้าครับมัดตัวรถไม่ให้รถไหล ขึ้นได้ครับ ใช้เวลา ยี่สิบหกนาทีทั้งหมดครับทั้งแบบทั้งตั้งลำทั้งดึงสลิงนู่นนี่ใช้เวลาแค่ยี่สิบหกนาที อืมที่ลากไว้ก็คือนั่นแหละสิบสามตัน แต่มากกว่านั้น ยังไม่มีครับยังยังไม่มียังไม่เคยลาก ถามว่ามันจะขึ้นได้ไหมมันมันขึ้นอยู่ที่หน้างานครับ มันขึ้นอยู่ที่หน้างานอยู่อยู่ที่การวางแผนด้วยครับ บางทีอุปกรณ์เรามีแต่เราใช้ไม่ถูกวิธีมันยังไงมันก็ไม่ขึ้นครับ ยังไงมันก็ไม่ได้ผล คลิปนี้ฟังน้ำเสียงผมเหมือนจะมีอารมณ์นะแบบอืมเหมือนเหมือนจะอารมณ์เสีย แต่ก็ไม่หรอก ผมพยายามพูดแข่งกับลมเนี่ย ลมแรงครับอืมต้องพูดต้องพูดให้ดังกว่าลมครับไม่งั้นก็เสียงลมก็จะเข้ากล้อง บางคนก็แบบท้าให้ผมเอาวิน เท่านี้ วินไซส์ขนาดเนี้ยไปลากแมคโครยี่สิบตัน อยากถามกลับมาเลยแบบคุณคิดอะไรอยู่ครับ ถ้ามันเก่งขนาดนั้นนี่คงแบบ มันมัน มันน่าจะขายตัวละสองสามแสนนะเออครับถ้าถ้าถ้ามันจะเก่งขนาดนั้นนะถึงขั้นลากแมคโครยี่สิบตันได้ แมคโครยี่สิบตันถ้ามันจมแล้วมันมันมันตกไปเท่าไหร่ล่ะคุณคุณเคยลองคิดดูไหมว่าว่าแรงมันตกไปเท่าไหร่แรงแรงน้ำหนักของมันน่ะ น้ำหนักที่มันต้องลากมัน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 ต้องใช้เท่าไหร่คุณเคยคิดไหม ครับ อันนี้ฝากฝากไปถึงคนที่แบบคอมเมนต์อะไรที่แบบไม่ค่อย
ค่อยคิดนะ คือบาง
บางทีเราทำอ่ะเราเราเรา
เราเจออะไรแบบนี้บางทีก็ท้อนะครับนะ
คืออยากจะอธิบายอย่างนี้นะคืออุปกรณ์ผมผมสร้างให้สำหรับคนที่ มีรถเกี่ยวที่จมจมไม่หนักมาก ไม่หนักมากนะทีนี้ก็คือว่ารถเกี่ยวช่วยเหลือตัวเองได้รถเกี่ยวยัง
ช่วยเดินได้ ครับอันนี้คือขึ้นได้แน่นอนครับรับประกัน
แล้วแต่ละงานที่ผมไปทำมาก็ ไม่มีเจ้าไหนครับที่ว่าจะขึ้นไม่ได้และอีกอย่างก็คือผมรับงานผมก็เลือกรับครับอันไหนที่มันหนักเกินตัวผมก็ไม่กล้า
เออเพราะว่าถึงเราไปได้เราช่วยเขาไม่ได้
ก็เสียเวลาทั้งคู่ครับ อย่างแมคโครจมอย่างเงี้ย ให้เอาวินตัวเล็กๆแค่นี้ไปลาก ถ้าถามว่ามันขึ้นได้ไหม ไม่รู้ครับไม่เคยลอง เออ แต่ถามว่ามีโปรเจกต์ไหมมีครับมีโปรเจกต์แล้วว่า
จะทำวินใหญ่
ใหญ่นะทีนี้ก็คือรถไถยกได้
ได้ไม่งั้นก็อาจจะไปประกอบอุปกรณ์อีกทีที่หน้างาน
อาจจะเป็นแบบแยกสองท่อน ท่อนวินต่างหากท่อนขาตั้งต่างหาก
อาจจะแยกไปประมาณนี้ มีโปรเจกต์อยู่ครับที่จะทำตอนนี้ก็เขียนแบบ plan ของไว้หมดแล้วแต่ยังไม่มีงบครับรองบงบหมด
ช่วงนี้ลงทุนหลายอย่างครับ ทั้งเช็คแมคโครเช็ครถดำ ทำรถเกี่ยว ผมทำหลายอย่างครับ งบหมดอืมพูดง่ายๆเลยงบหมด หรือใครที่แบบท้าท้าท้าให้แบบไปลากแมคโครยี่สิบตันงั้นงั้นผมขอตังค์หน่อยครับ เอางี้ดีกว่า
ผมผมของผมขอทุนหน่อย
อืม มีทุนให้ผมสักแสนไหมอะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดูครับถามว่าทำได้ไหมได้ครับเพราะว่าวินไม่ได้ออกแรงเยอะขนาดนั้นครับรถไถไม่ต้องออกแรงครับ มันใช้แบบ รอบเป็นเป็นร้อยไปทดเพื่อให้ได้หนึ่งเนี้ย ครับ เข้าร้อยออกหนึ่งก็ทำได้ครับเออแรงเหลือๆครับ รถไถสิบเอ็ดแรงยังลากได้เลยใช่ป่ะไป เข้าร้อยออกหนึ่งเนี่ย อันนี้จริงอยากอยากจะอยากจะแคปแล้วก็มาลงนะว่าแบบเออผม
โดนคอมเมนต์อะไรบ้าง
แล้วไอ้คนที่คอมเมนต์น่ะ ผมแนะนำครับให้ทำมาแข่งกับผมครับ อืมถ้าคุณคิดว่าคุณมีไอเดียดีกว่าคุณทำออกมาครับ เออถ้าเก่งจริงคือคุณต้องทำให้ได้ครับไม่ใช่
ว่ามาว่าผมตรงนั้นนี่ คือผมก็
เอาจริงนะตอนนี้ผมอายุแค่ยี่สิบสี่ครับ แต่ผมก็ไม่ไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองหรอก ผมต้องผมต้องผมต้องทำได้มากกว่านี้ครับ อืม อันนี้มันแค่จุดเริ่มต้นครับ อันนี้
ผมทำ ถ้าจริงๆน่ะอยู่วงการวินน่ะผมอยู่แค่ ทำมาแค่สี่เดือนครับ
อ่า ผมเพิ่งอยู่กับมันได้สี่เดือน
อันนี้
คืออุปกรณ์ ชิ้นที่ห้าครับที่ผมขายไป ครับ คนคนเคยจมคนที่เคยใช้รอกดึงเขาก็จะเข้าใจครับว่า คือรอกรอกห้าตันอย่างนี้ก็ก็สามารถดึงรถขึ้นจากหล่มได้ แล้ววินของผมอะ
ทำไมมันจะถึงจะเอาขึ้นไม่ได้ในเมื่อรอบรอบอัตราการทดแรงม้ามันก็ต่างกันแรงบิดมันก็ต่างกัน
ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณจะใช้ของเป็นไหมด้วยแหละอ่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวตอนรับของก็จะ
อธิบายกับลูกค้าไปทุกอย่างครับรายละเอียดโน่นนั่นนี่การบำรุงรักษา
อ่าการเช็
คน้ำมันหรือการหล่อลื่น
การม้วนจะเลยการม้วนสลิงยังไงไม่ให้สลิงหัก ทดสลิงยังไงไม่ให้สลิงขาด ก็จะอธิบายไปให้ลูกค้าเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ สอนวิธีการใช้ สำหรับคนที่คอมเมนต์แบบ ให้กำลังใจให้ทำต่อไป
ก็ก็ขอบคุณมากครับผมผมทำ
ต่อไปแน่นอนครับผมมีโปรเจกต์ใหญ่แน่นอน แต่ตอนนี้ผมขาดทุน
ผมไม่มีทุน
ขาดคุณทรัพย์ครับ ขนาดใครที่จะสั่งทำนี่ก็คือต้องโอนมัดจำล่วงหน้าครึ่งราคาครับผมไม่มีทุนจะหมุนนะเอาจริง โอนถามว่าโอนครึ่งราคาไม่พอ
พอซื้อของไหมบอกแล้วไม่พอแต่ก็
อย่างน้อยก็มั่นใจได้ว่าลูกค้าเขาเอาเอาจริงๆครับสั่งแล้วลูกค้าต้องมาเอา อันนี้ผมใช้เวลาทำหนึ่งสัปดาห์ครับ ตอนนี้ก็เหลือสัปดาห์สุดท้ายแล้วใครที่จะสั่งทำก็ยังมีเวลาอีกหนึ่งสัปดาห์ครับเพราะว่าหลังจากนี้ผมก็จะลงงานผมละ ใครที่ไม่ทันหรือใครที่แบบบางคนก็อยากได้ครับแต่เขา
ไม่มีทุนเขาเอาเงินไปทำรถเกี่ยวหมด
ก็ ก็ไม่เป็นไรครับปีหน้าปีหน้าก็ค่อยค่อยค่อยว่ากันก็ได้ครับปีนี้ก็ดูดูดูไปก่อนว่าไอ้วินของผมอ่ะมันมีปัญญาเอาขึ้นจริงๆไหม เออปีนี้ก็ดูก่อนก็ได้ครับ
ก่อนตัดสินใจเงินก็ไม่ใช่น้อยๆครับ อันนี้บอกแล้วราคาราคาแล้วชุดนี้คือผมขายในหกหมื่นห้าครับ หกหมื่นห้าพันบาทครับรับเอง
มีตะแกรงมีสลิงยาวห้าสิบเมตรมีตะ
ขอ
แดงตะขอแดง เอ่อแรงยกมันที่
มันอยู่ที่ห้าตันครับแต่ว่ามันก็ได้มากกว่านั้นแหละถ้าเป็นแรงลาก
มีรอกตาเดียวแถมไปให้ครับ
ครับมีชุดอุปกรณ์คือพร้อมใช้
ถามว่าอ่าการเออมีคนถามมาเยอะครับว่า ถอดถอดเปลี่ยนถอดเปลี่ยนยากไหมติดตั้งยากไหม ติดตั้งไม่ยากครับติดตั้งก็ เหมือนโรตารี่ครับเหมือนโรตารี่ที่เราใช้ปั่นดินครับ มีสลักสามตัวครับล่างสองบนหนึ่งแล้วก็มียอย พี ที โอ ก็ดึง
ดึงออก
แค่นั้นเอง รถไถก็เอาไปใช้งานอื่นต่อได้ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เบิร์ดคำสิวอครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ